ไม่ได้ เต็มร้อยกันอยู่แล้วเล่นกันเล่นๆขำๆเฉยๆโอเคขอบคุณก้าวมาก
คุณสองไป หลังจากคุณชาลีได้สร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนคุณ ชวนคุย อยากมี battle B-boy ไหม
อ่ะสร้าง character
เรื่อง
ก็เป็นคุณชาย
อะไร ฮะ อย่า
เซ็กซี่ไหมว่านะหมอ
อยู่ในนี้มันตัดผมไม่ได้ก็ต้องตัดเอง
ไปตัดเพิ่มแน่โอ้มันตัดเพิ่มแน่มันแหว่งไว้อย่างเงี้ย
ตัดเพิ่มอีกเหรอมันทิ่มตา
อะไรนะ
อะไร
เป็นแอร์ที่แบบว่า แปลงเพศมา
ทาเพลงตีม ท่าเพลงตีม ทาเพลงตีม
เป็นที่เขาไม่รู้เรื่อง
ครับ
ครับ
อ่ะไล่ไปทีละคนนะเบลบอกไปก่อนเดี๋ยวเราขอคิดให้เกก่อน
คุณชาลีคะคุณชาลีได้รับเกียรติให้เป็นคุณชายชาลีไตรรัตน์ค่ะ
คุณชายกำลังจะเดินทางไปประชุมสำคัญ
ที่ต่างประเทศและคุณชายกำลังนั่ง first class ที่นี่เป็น บนเครื่องบินค่ะคุณชาลีกำลังจะเดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปประชุม
แล้วก็ไปดูที่ดูทางซื้อที่ซื้อบ้านที่นู่น
ที่เรากำลังจะไปกันที่ ปารีสนะคะคุณชาลีกำลังจะไปที่บ้านที่ปารีสก็กลับไปช้อปปิ้งก็กินข้าวเสร็จก็กลับค่ะคุณชาลีส่วนคุณต้นนะคะคุณต้นเป็น
ส
จวดหนุ่ม แต่ใจเป็นสาวสุด
เป็น
แต่แอบไว้แอบอยู่
ไม่เป็นตัวเป็นแอปไว้
แอปแมนแอปแมนแอปชอบคุณชาย
ชอบมากผู้ชาย clean clean สะอาดสะอาด
อย่างคุณชายชาลี
บอส เป็นเด็กหนุ่ม ชาวนาจับ
ฉล
าก
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ตื่นเต้นกับทุกสิ่งที่มีอยู่บนเครื่องบิน นะอะไรก็ไม่รู้ชอบเกรซเป็นเด็กหญิงพูดมากแต่ติดอ่าง พูดมากแต่
สามคนนี้นั่งข้างกันไหมเอาเก้าอี้ไปไหม
อ่ะเอาเก้าอี้มาเอาเก้าอี้มาเหตุการณ์เกิดขึ้นบนเครื่องบิน
ให้มันเอา
อะไรนะเป็นเด็กหญิงพูดมากแต่ติดอ่าง
เผอิญนั่งข้างๆอะไรนะ
เอาเนี่ยคนนี้
เป็นคนเดินทางทั่วไปเนี่ยแหละแต่เป็นคนพูดมาก
เดี๋ยวตั้งกลางไหม
อ่ะ
คุณชลีนั่งนี่นะคะ
โอเค สี่สามที่ค่ะเพราะว่าคุณเป็นสจ๊วตคงไม่ได้มานั่งด้วย อ่ะ เกมนั่งกลาง
เกมนั่งเก้าอี้ธรรมดา
เอาละ ที่น่าเอาละมากเลย
ต้น ไปนั่งเก้าอี้ธรรมดามาตั้งตรงกลาง
ทำไมอ่ะ
ระหว่างซัน first class
โอ้
ของเขาได้
ย
จับได้ first class นั่งสองคน
คุณชาย ไป first class ป่ะ
นั่งตัวแรกเลยค่ะคุณชาย
เก็บธรรมดาใช่ไหมคะ
คุณชายนั่งตัวแรกอะค่ะ
ตัวนั้นถูกแล้วค่ะตัวนั้นถูกแล้วค่ะ
บอสนั่งนี่ดิบอสนั่งนี่
เอาไว้
เอาอันนี้ให้บอส
ให้บอสจับสายได้เด็ด
จับสลากได้ first class
ฮึบคุณชายทันที
อะไรอ่ะ
อ่ะไม่เป็นไรให้เก็บอยู่ตรงกลางให้เก็บอยู่ตรงกลางไปเลยอ่ะอยู่นั้นไป ชอบรับ โอเค
พร้อม
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนเครื่องบินค่ะไป เกฟ character ของเกฟมีความสุขที่การได้พูดรักการพูดแต่ติดอ่าง
ไม่รู้จักเขาเลยนะไม่รู้จักเขาเลยนะ
บอสมีความสุขมากเลยอุ้ยตื่นเต้นทั้งตื่นเต้นทั้งกลัวอยากรู้อยากเห็นไปหมด
ไม่รู้เลยว่าเครื่องบินแบบเป็นยังไง
คุณชาย มีเกียรติและศักดิ์ศรีเกียรติยศศักดิ์ศรี
งามสง่างามสง่า
มีได้ขาดตกบกพร่องเลยอ่ะ
รถเข็นเหรอ
5 4 3 2 action
เธอ
ขอโทษครับ
ชื่ออะไรหรอ
รับน้ำอะไรหรือเปล่าครับ น้ำสะอาดสะอาด
เธอชื่ออะไรหรอ
ขอผมด้วย ครับสักครู่ครับ
ชื่อทำไมล่ะครับ
ชื่อทำไมหรอครับ
นะ
ติดอ่างติดอ่าง
ดัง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 
ชื่อ ทำไมหรอครับ
ชื่อบอสครับติดอ่างเหรอครับ
สติเอฟ
สมาธิใจ
เออลืมไป
จะไปไหน
อ๋อ ไปไหนนะครับ ไปเที่ยวนี้ไปไหนนะครับลืมไปแล้ว
ครับ
ผมให้ด้วยผมให้ด้วย
ปารี
อ๋อไปปารีสครับ
หรอ
เฮ้ยเขามาทำอะไร
ไม่รู้ เฮ้ยเธอแล้ว เธอ
ปอด
มาได้ยังไง
อ๋อจับฉลากมาครับ
ครู่ครับ
หรอ
คุณชายชอบสจ๊วตหรือ
ครับผม
ดีใจด้วยนะ
สจ๊วตชอบคุณชาย
ครับ
แล้วดีใจไหม
ดีใจมากครับ
สกปรก
หรอ
สองคนนั้นอย่าเล่นกันเองทั้งหมดทุกคนอยู่ในซีนด้วยกัน
เธอชื่ออะไรหรอ
ไว้ก่อน
เธอชื่ออะไร
สกปรก นะ
คาดเข็มขัดด้วยครับ
ค่ะค่ะ
รับหนังสืออะไรอ่านหรือเปล่าครับ
เธอดูอะไรอยู่
ไม่ได้ดูครับ
ภาษาพูด
ฮะ
หรอ
ดัง
เรา
เต้พูดดังๆพูดดังๆพูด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 ดัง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 
ค่ะ โอเค อ๋อโอเค หาอะไรอยู่หรอ
เปล่าครับ ตื่นเต้นครับ ไม่เคยนั่งเครื่องบิน
ดีใจด้วยนะ
บ้านนอก ไม่ทราบรับอะไรหรือเปล่าครับ
น้ำ
ติดอ่างคือกว่าจะหลุดออกมาคำนึงได้ช่างยากลำบากเหลือเกินนั่น
รับอะไรหรือเปล่าครับ
น้
ไม่เป็นไรครับ
น้ำอย่างเงี้ย ไม่ใช่พูดช้านะจ๊ะ
เครื่องบินตกหลุมอากาศ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เป็นไรอ่ะ
ทุกคนอยู่ในความปลอดภัยครับ ไม่มี
เป็นไรครับ เป็นไรอ่ะ มันจะตกเหรอ
มัน ทุกคนเงียบแล้วฟังโอเปอเรเตอร์ครับ ไม่มีอะไรครับ ปกติ
เครื่องสั่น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 
ใจเย็นครับผม
เป็นไรอ่ะมันไม่หยุดสั่น เสียงอะไรอ่ะ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุ มีเครื่องช่วยหายใจอยู่ใต้เบาะ อย่าเพิ่งหยิบใช้ครับยังไม่เกิดแต่ถ้าเกิดหยิบใช้และอ่านคู่มือใช้ครับ
อ่านไม่ออกอ่ะ
อ่านไม่ออก
ปิ้งปองปิ้งปองทำอะไร
ทุกอย่าง
อีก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 
ประกาศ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  ขณะนี้กัปตันริสกลกองเกนะครับได้พาทุกท่านผ่านช่วง turbulence นะครับตอนนี้ทุกคนนะครับอยู่ในภาวะอากาศแปรปรวนอย่างรุนแรงขอให้ทุกคนคาดเข็มขัดไว้นะครับขอให้ทุกคนคาดเข็มขัดไว้และกรุณานั่งอยู่ในที่นั่งของท่านด้วยนะครับ
เป็น
กรุณานั่งอยู่ในที่นั่งของท่านด้วยนะครับ
พูดว่าอะไรอ่ะ พูดว่าอะไรอ่ะ
รอสักพักเดี๋ยวจะมีภาษาไทยตามมา ทางการบินเราจะพูดถึง3ภาษา
คุณชายลึกๆคุณชายกลัว
บินจะตกหรือเปล่า
ตอนนี้เครื่องบินลดระดับลงมา
เครื่องบิน
ตอนนี้เครื่องบินลดระดับลงมา ที่อะไรนะเครื่องช่วยหายใจเด้งลงมาจากข้างบน
มันคืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ทุกคนหยิบมาใส่
หยิบ
ใส่เอาไว้
ใส่ไง
ถ้ามีเหตุอะไร ช่วยคนข้างๆด้วยครับ
มัน
ทุกอย่างจะปลอดภัยครับไม่ต้องกลัวครับ การบินเรา ตามสถิติไม่เคยร่วงครับ
ทันใดนั้น
อย่าตื่นเต้นครับ
ก็มีผู้โดยสาร3คน
เวลาว่าง
ลุกขึ้นยืนพร้อมปืนในมือ